พระมาจโลกาธิปติสหัมปติการชลีอธิวลังอายจทาสันติทาสตาปรสกาชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ มนัสสะอุสสนตายะมนุสสา ชื่อว่าเป็นมนุษย์เพราะมีใจสูง คือสูงด้วยคุณธรรม มีเมตตาไม่ฆ่าสัตว์ไม่เบียดเบียนสัตว์เป็นต้น ทั้งเป็นผู้จักเหตุที่สมควรและไม่สมควร เป็นผู้รู้จักว่าอะไรเป็นประโยชน์ อะไรไม่เป็นประโยชน์ และอะไรเป็นกุศล อะไรไม่เป็นกุศล ถ้ามนุษย์ไม่รู้จักสิ่งเหล่านี้ มนุษย์ก็ไม่ต่างกับสัตว์เดรัจฉาน ผู้ใดเกิดเป็นมนุษย์ กระทำกรรมที่ไม่ควรมี <coughs> ฆ่าสัตว์เป็นต้น ก็สมควรรับโทษ เมื่อต้องโทษ มีการตัดมือเป็นต้นจากพระราชาเป็นอาทิในที่นั้นๆ ย่อมเสวยทุกข์เป็นอันมาก ผู้นี้ชื่อว่ามนุษย์นรก อีกคนหนึ่งเกิดเป็นมนุษย์ไม่ได้อาหารและเครื่องนุ่มห่ม เพราะกรรมที่ตนทำไว้แต่ก่อน ต้องกระหายหิวโหยมากไปด้วยทุกข์ เมื่อไม่ได้หลักแหล่งที่เร่ร่อน ผู้นี้ชื่อว่าเป็นมนุษย์เปรต อีกคนหนึ่งเกิดเป็นมนุษย์อาศัยผู้อื่นเลี้ยง ต้องทำงานหนักให้เขา หรือเป็นคนขาด มารยาทประพฤติแต่อนาจารถูกเขาข่มขู่ กลัวตายก็ไปอาศัยป่ารก มากไปด้วยทุกข์ ไม่รู้จักประโยชน์และมิใช่ประโยชน์ ได้แต่บรรเทาทุกข์คือความหิวโหย ด้วยการนอนเป็นต้นเป็นเบื้องหน้า ผู้นี้ชื่อว่ามนุษย์ ดิรัจฉาน ส่วนผู้ใดรู้จักประโยชน์มิใช่ประโยชน์ของตน เชื่อผลเห็นเชื่อผลแห่งกรรม มีหิริละอายบาป โอตัปปะเกรงกลัวบาป สมบูรณ์พรั่งพร้อมด้วยความเอ็นดูในสัตว์ทั้งปวง มากไปด้วยความสลดใจ งดเว้นอกุศล และกรรมบถ ประพฤติเอื้อเฟื้อในกุศลและกรรมบถ บำเพ็ญบุญกิริยาวัตถุทั้งหลาย ผู้นี้ตั้งอยู่ใน มนุษยธรรม ชื่อว่ามนุษย์โดยปรมัตถ์เป็นมนุษย์ที่แท้จริง มนุษย์จึงควรมีศีลห้าเป็นอย่างต่ำ มีกุศลกรรมบถสิบเป็นอย่างสูง ส่วนใครสามารถ จะทำฌานวิปัสสนามรรคผลอันเป็น อุตริ มนุสธรรม คือธรรมที่ยิ่งกว่าธรรมของมนุษย์ให้เกิดได้ยิ่งประเสริฐ คนในสมัยพุทธกาลเป็นจำนวนมากที่ได้เกิดในประเทศที่สมควร คือเกิดในดินแดนของพระพุทธศาสนาในสมัยที่พระบรมศาสดาอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้ายังทรงพระชนม์อยู่ ได้เข้าไปคบหาใกล้ชิดพระองค์ได้ฟังธรรมของพระองค์ แต่ยังคงประพฤตินอกลู่นอกทาง ผิดศีลผิดธรรมอย่างนี้ชื่อว่าตั้งตนไว้ผิด ดังพระเทวทัตเป็นต้น เมื่อตั้งตนไว้ผิดชีวิตของเขาจะพบกับความสุขความเจริญได้อย่างไร ด้วยเหตุนี้พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ตถาคตเป็นเพียงผู้บอกทาง คือบอกทางสวรรค์และมรรคผลนิพพานให้เท่านั้น ส่วนการดำเนินชีวิตให้ถึงจุดหมายปลายทางนั้น ท่านทั้งหลายย่อมต้องประพฤติด้วยตนเอง จำไว้ว่าอยากได้อยากมีต้องทำเอง ไม่ทำก็ไม่ได้ ไม่ทำก็ไม่มี หากยังต้องเกิดอีกตราบใด บุญที่ทำไว้ในชาติก่อนๆที่ยังไม่มีโอกาสได้ผล รวมกับบุญที่ทำใหม่ในชาตินี้ ก็ยังติดตามไปให้ผลในชาติหน้าต่อไปด้วย สิ่งทั้งหลายที่เราปรารถนาและแสวงหามาไว้ ล้วนอยู่กับเราผู้เป็นเจ้าของไม่นานเลย ของเหล่านั้นแม้จะเป็นที่รักสักเพียงใด ก็ไม่อาจติดตามเจ้าของไปภพหน้าได้ แม้เมื่อเจ้าของยังมีชีวิตอยู่ ก็ไม่แน่ว่าของนั้นๆจะอยู่กับเจ้าของตลอดไป อาจสูญหายหรือถูกทำลายไป ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง ส่วนบุญมิได้เป็นเช่นนั้น ใครๆไม่อาจทำลายบุญให้สูญหายไปได้ แม้โจรก็ลักไปไม่ได้ ไฟไหม้ไม่ได้ น้ำท่วมไม่ได้ <coughs> แม้สิ้นชีวิตแล้วบุญนั้นสามารถติดตามไปไปให้ความสุขแก่เจ้าของในภพหน้าได้ด้วย เพราะเหตุนั้นบุญที่ทำไว้จึงเป็นปัจจัยเกื้อกูลแก่ชีวิตของเรา ให้พบกับความสุขความเจริญ ประการหนึ่งในทางตรงกันข้าม บาปที่บุคคลสั่งสมไว้ในปางก่อน ก็เป็นปัจจัยให้พบกับความทุกข์และความผิดหวัง นานาประการที่ยังคงติดตามไปให้ความทุกข์แก่ ผู้กระทำในภพหน้าด้วย ผู้มีปัญญาจึงเพียรละบาปเร่งบำเพ็ญบุญ เรื่องของการทำความดีคือบุญกุศลนั้น เมื่อมีจิตเลื่อมใสศรัทธาแล้ว อย่ารีรอ จงทำทันที เพราะจิตนั้นกลับกรอกเปลี่ยนแปลงรวดเร็วนัก มีปกติไหลลงสู่เบื้องต่ำไปหาบาปได้ง่าย ทั้งเราไม่อาจรู้ว่าความตายจะมาถึงเมื่อไร เราอาจจะตายเสียในขณะที่ยังรีรออยู่ก็ได้ พระพุทธองค์ตรัสว่าธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจประเสริฐที่สุด สำเร็จแล้วแต่ใจคือจิต ถ้าบุคคลมีใจอันโทษประทุษร้าย กล่าวอยู่ก็ตาม ทำอยู่ก็ตาม ทุกย่อมตามบุคคลนั้น เพราะทุจริตสามอย่าง เหมือนล้อหมุนไปตามรอย เท้าโคตัวลากเกวียนไปฉันนั้น เพราะฉะนั้นจึงควรติดตามดูจิตเพื่อมิให้ตกไปอยู่ในอกุศล ด้วยการกำหนดรู้สภาพจิตที่เกิดขึ้นทุกขณะ ใครจะรู้ว่าในวัฏฏะสงสารอันยืดยาวนี้ เราและสัตว์ทั้งหลายมีความผูกพันกันอย่างไร พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุคคลไม่ควรดูหมิ่นบุญว่าบุญมีประมาณน้อยจักไม่มาถึง แม้หม้อน้ำยังเต็มไปยังเต็มได้ด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยาด ฉันใดนักปราชญ์สั่งสมบุญแม้ทีละน้อย ย่อมเต็มด้วยบุญฉันนั้น เราจึงควรหมั่นฝึกจิตของเราให้ทำกุศล แม้เพียงเล็กน้อยก็ตาม จิตใจของเราจะคุ้นเคยกับกุศล จนกุศลสามารถเกิดได้บ่อยและง่ายขึ้น ในทางตรงข้าม เราไม่ควรดูหมิ่น แม้บาปเพียงเล็กน้อยว่าจะไม่เพิ่มมากขึ้น ในเมื่อเราทำบาปนั้นบ่อยๆ และเมื่อทำบ่อยๆ จิตจะคุ้นกับบาป เป็นเหตุให้บาปเกิดได้ง่ายขึ้นและบ่อยขึ้น พระพุทธองค์ตรัสว่าบุคคลไม่ควรดูหมิ่นบาปว่ามีประมาณน้อยจะไม่มาถึง แม้หม้อน้ำย่อมเต็มด้วยหยาดน้ำที่ตกลงมาทีละหยาดฉันใด คนพาลสั่งสมบาปแม้ทีละน้อยย่อมเต็มด้วยบาปฉันนั้น เพราะฉะนั้นจงสั่งสมบุญละเว้นบาป ด้วยเหตุที่การเกิดเป็นมนุษย์นี้แสนยาก เพราะต้องอาศัยบุญนำเกิด เมื่อได้ความเป็นมนุษย์มาแล้ว ก็ควรใช้ชีวิตให้ถูกต้อง ให้สมกับที่ได้มาโดยยาก และให้สมกับที่ได้รับสมญาว่าผู้มีใจสูง เราทั้งหลายย่อมควรตั้งตนไว้ในบุญกุศล หรือทานศีลภาวนา ไม่ปล่อยตนให้ตกไปในบาปอกุศล เพราะถ้าไม่ประมาทพลาดพลั้งไปกับบาปอกุศลแล้ว โอกาสที่จะได้กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกนั้น <coughs> ยากนัก พระพุทธเจ้าตรัสว่าสงสารนี้กำหนดที่สุด และเบื้องต้นไม่ได้ แม้หมู่สัตว์มีอวิชชากางกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องประกอบ ไว้ท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุด และเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ในวัฏสงสารอันยาวนานนี้ เราจำกันได้หรือไม่ว่าเราได้เกิดมากี่ครั้ง เราได้พบทุกข์เจอสุขกันมาเท่าไหร่ เกิดมามีอวิชชาครอบงำจิตใจ แสวงหาสิ่งต่างๆมาเป็นบรรทัดฐานของชีวิต สุขเพราะได้สิ่งที่ชอบ สิ่งที่รัก ทุกข์เพราะพลัดพรากสิ่งที่ชอบ สิ่งที่รัก ทุกข์เพราะป่วย ทุกข์เพราะใกล้ตาย วนเวียน เวียนวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า หาได้หาได้รู้จักพอไม่ จิตที่สงบ เกิดจากจิตที่รู้ จิตที่รู้ เกิดจากจิตที่ตั้งมั่น จิตที่ตั้งมั่น ย่อมมาเกิด ย่อมเกิดจากมัชฌิมาปฏิปทา จิตที่เที่ยงตรงและเป็นกลาง ย่อมทำให้จิตไปในทางที่ถูก เมื่อจิตไปในทางที่ถูก ย่อมหมดกังวล เมื่อจิตหมดกังวล จิตจะตั้งมั่นด้วยตัวของมันเอง ถ้าคนเรามีจิตที่รู้ จิตที่ตั้งมั่น จิตที่สงบ เราจะไม่ดับทุกข์ด้วยกิเลส คนเราจะดับทุกข์ด้วยธรรมะและความรู้ หลวงปู่ดู่กล่าวไว้ว่า คนที่เพิ่งคิดหัดว่ายน้ำ เวลาใกล้จะจมน้ำตายนั้น ก็จมน้ำตายไปเปล่าๆ พวกเรายังมีเวลา ก็ควรฝึกฝนกันได้แล้ว หลวงพ่อเดิมกล่าวไว้ว่า เทศสอนเขาเยอะแล้ว สอนตัวเองเสียบ้าง เปรียบเหมือนเราอ่านมาเยอะแล้ว ฟังมาเยอะแล้ว ถึงเวลาที่เราต้องฝึกตัวเองได้แล้ว เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมาเส สาธุ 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 อนุโมทามิ